ไปดูว่าสวยๆเนาะ วันนี้เพื่อนใหม่ดีดีคัตติ้งบ้านแม่แพน บ้านพี่กาซ่าบ้านพี่ซันจูบ้านพี่ช้างเนาะ ล่าสุดพี่ช้างก็ได้ลงนกหัวขวานสีน้ำตาลนะคะใครที่ยังไม่ไปดูเนาะ นกหัวขวานถ่ายแบบภาพสัตว์สวยๆนะต้องพี่ช้างนะต้องยอมรับเลยว่าถ่ายได้สวยมากๆ กล้องแบบสุดยอด แอบปื้มอยู่นะสวัสดีพี่แอบปื้มพี่กาซ่าบวกหนึ่งให้พี่เคน ฝากมาให้กำลังใจช่องพี่กาซ่าด้วยนะคะพี่ เค เอ็น พี กาซ่า Channel ตอนนี้พี่กาซ่าก็ไม่ธรรมดานะคะแปดหมื่นโอ้พี่กาซ่าจะเสียแล้วไวมาก สายข่าวสายการเมือง โอ้ช่องพี่กาซ่าอยู่ ไว อีกไม่นานก็จะได้รับถ้วยทอง พี่ช้างพี่เอพี่กาซ่าไปไวมากเลย พี่ชลธีบวกหนึ่งพี่ปีใหม่บวกหนึ่งจากพี่กาซ่าพี่มารีขอบคุณนะคะพี่แอบปื้มสวัสดีพี่ช้าง มายา มารีหัวหน้าใช่ไหมพี่ชัดชัย พี่ช้างบวกหนึ่งจากพี่แอบปื้มอยู่นะคุณชลธีบวกหนึ่งจากพี่ปีใหม่ขอบคุณคุณแอบปื้มจากพี่ช้าง มายาอาจารย์ไขมารีหัวหน้า วันนี้พี่กาซาก็ใจดีมาแจกขนมนะคะฝากไปให้กำลังใจช่องใหญ่นะคะ เค เอ็น พี กาซา Channel แปดหมื่นกว่าแล้วไม่ธรรมดา หนึ่งครั้ง พี่แอบปื้มบอกหนึ่งให้พี่มารีพี่มารีก็สวัสดีพี่เคนพี่ธนงก็สวัสดีพี่แอบปื้มพี่กาซาเขาก็จะน่ารักมากๆเนอะตั้งแต่ที่พี่กาซาไลฟ์สดใหม่ๆพี่กาซาเขาก็จะแจกขนมเนอะ เป็นพี่ที่น่ารักแจกขนมเยอะมากๆเนอะใครที่แบบไปช่องพี่กาซาเนาะเมื่อก่อนบ้านหนูน้อยก็ไปบ้านพี่กาซาแล้วก็พี่กาซาเขาจะแจกขนมก่อนไปทำงานทุกตอนเช้าเออแกก็จะน่ารักมากๆช่องใหญ่ เค เอ็น พี กาซา Channel พี่มารีสวัสดีพี่เคนพี่ธนงสวัสดีพี่แอบปื้ม เอาเพลงหนู
วอนลมพัด ดวงใจ ไป
โอ้เมื่อกี้ไปปิดไอ้นี่ปิดเสียงโฆษณาว่าแล้ว
สู่ฟ้าวิมาน พบทาน
การ์เด้นบวกหนึ่งจากพี่แอบปื้ม ขอบคุณพี่ก้าซ่านะคะคนทีมงานมาให้
เรื่อง ทั่วฟ้าราตรี
มายา
ไม่มีเน้น
คุณสายปลาบวกหนึ่งจากพี่แอบปื้มขอบพระคุณพลังบวกที่อยู่ด้านหลังนะคะกดหัวใจรัวๆ
คนเอ๋
พี่โรดมามามาพี่โรด
แล อำนาจ
มายา
แต้มแต่งมา
เพลงของพี่ชัดชัยพี่ชัดชัยไปแล้วยัง
มายา
มายา มายา ฝากบ้านพี่มะลิด้วยนะคะพี่มะลิก็จะไลฟ์ประมาณห้าทุ่มเนาะ
หยอกย้อนให้ตร
ไปกินยำมาม่า
ง
ดูพระจันทร์สวยๆช่องพี่มะลิ ขอบพระคุณพี่เคนพี่เคนพนมไพร วันนี้ก็ไปดูย้อนหลังเนาะพี่เคนก็จ้มไปบนไปขึ้นรถแท็กซี่พี่เคน สุดโลนะคะพี่เคนพนมไพร พี่เคนคนป่า โหถ้าเป็นเสื้อขาวมันจะเห็น เออต้องใส่เสื้อดำเวลาไลฟ์แนวตั้งเนี่ยมันจะเห็นชัดถ้าผมดำๆเนี่ย แต่ถ้าเป็นเสื้อขาวมันจะไม่เห็น
ฟ้าวิมาน พบผ่านดาวอยู่ ยังคงเป็นอยู่ ไม่เลือนห่างหาย
สวัสดีพี่ธนงเฉยเฉยพี่ธนงอันดามันพี่ธนงคงมั่นพี่ธนงดงพญาไฟ
ไม่มีเน้น
พี่ธนงสายจวด
หากเสื่อม
วันนี้พี่ธนงไม่เล่นมุกเลย
คงเป็นใจ
สวัสดีพี่กาก้านะคะพี่กาก้า จับขังก่อน
ใจ
หาบ้านก่อน
อำนาจ
ขอบคุณพี่กาก้า
แต้มแต่ง
ใบใจดีน่ารักพี่กาซ่านะคะเป็ดเงิน มันทำไมไม่ให้จิ้มอ่ะ
ที่คอยลอก
เดี๋ยวมันต้องจิ้มตรงนี้อ๋อมาแล้ว
หมุนเวียนเปลี่ยนตอน